รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ ผมนะครับเตรียมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารและกิจกรรมรอคุณผู้ชมอยู่ จะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมครับที่แรกนะครับที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่กาญจนบุรีนะครับนั่นก็คือคาเฟ่ที่มีชื่อว่าบ้านเชยทำไมถึงตั้งชื่อนี้เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านกันนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เตชินนะครับสวัสดีครับพี่เตชิน
ครับสวัสดีครับ
พี่คำว่าบ้านเชยทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับ
ครับ ครับก็ตั้งบ้านเชยเราจะอยากจะสื่อให้ถึงว่าคาเฟ่เรามีความเป็นบ้านครับก็จะให้ความอบอุ่นแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่ขนาดเล็กส่วนคำว่าเชยก็เราจะเล่นได้สองแบบครับก็คือเชยเชยที่แปลว่า old fashion นะครับซึ่งบ้านเราอ่ะเป็นอ่าบ้านไทยทรงโบราณนะครับแล้วก็
อืม ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
renovate ให้ข้างล่างดู modern นะครับหรือว่าจะเล่นเป็นคำว่าชมเชยก็ได้ครับอยากให้ทุกคนมาก็ได้มาชมเชยด้วย
อือฮึ อ่า เดี๋ยวให้พี่เตแนะนำเมนูชื่อดังของที่นี่หน่อยละกันครับ
ครับ ครับอย่างที่นี่ครับเราก็จะขึ้นชื่อเป็นอ่ากาแฟของทางร้านครับก็จะเป็น House Blend นะครับก็ก็จะเป็น
อืม
กาแฟสองชนิดเป็นอาราบิก้าเป็นโรบัสต้ารวมกันครับก็จะให้รสชาติที่หอมด้วยเข้มด้วยแล้วก็
อืม ครับ
จะดึงความวินเทจตรงที่ว่ากาแฟของเราอ่ะจะเป็นคั่วเข้มครับ
อืม
ร้านเราขนมก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับอย่างเค้กก็จะมีแค่เป็นช่วงวันหยุดเท่านั้นนะครับอย่างที่เรามาวันนี้ก็จะก็จะมีเป็นคอฟเฟิลครับแล้วก็
อืม ครับผมนี่
ครับแล้วคอฟเฟิลเราก็จะเป็นอบใหม่ทุกครั้งที่สั่งนะครับไม่ได้ทำไว้แล้ว
อะ ครับผมเพราะฉะนั้นขนมอย่างครอฟเฟิลแบบนี้ที่คุณผู้ชมเนี่ยคนไหนมีโอกาสได้มาที่ร้านบ้านเชยนะครับก็จะได้รับประทานแบบสดๆกันเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีการเก็บค้างคาแน่นอน
ใช่ครับครับ
พี่เตตอนแรกพูดถึงเรื่องของกาแฟไปแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าบางคนไม่ดื่มกาแฟ
ครับ ครับผม
นี่คืออะไรครับพี่
ครับอย่างอันนี้ก็เป็นชาเขียวเป็นชาเขียวมัทฉะนะครับก็จะเป็นตัวที่เรายังคงความเป็นชาเขียวญี่ปุ่นแท้ก็คือยังนำเข้าอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อนี่เป็นตัวชาเขียวญี่ปุ่นแท้เลย
ใช่ครับอันนี้เป็นอ่าเป็นลาเต้ร้อนนะครับ
ครับ
ครับ
อื อันนี้แหละครับพี่
อันนี้เป็นลาเต้เย็นครับ
ลาเต้เย็นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าดูรายการของเราอยู่นะครับแล้วอยากจะมาดื่มกาแฟอยากจะมาถ่ายรูปเล่นที่นี่ที่บ้านเชย
ครับ ครับ
มีช่องทางการติดตามทางไหนบ้างครับ
ครับอย่างบ้านเชยก็จะมีเป็นอ่า Facebook Instagram นะครับชื่อก็เป็นชื่อบ้านเชยคาเฟ่นะครับก็สามารถเข้ามาดูรูปมาติดต่อสอบถามหรือว่าอ่าจองโต๊ะจองที่อะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและนอกจากคาเฟ่บ้านเชยนะครับข้างๆของบ้านเชย มีที่พักอยู่
ใช่ครับก็จะเป็นที่พักเป็นโรงแรม Owl Poshtel นะครับก็จะเป็นตึกอาคารสี่ชั้นสไตล์ Industrial Loft นะครับราคาย่อมเยาครับ
อ่าราคาย่อมเยานะครับคุณผู้ชมครับจำไว้ให้ดีนะครับไงตอนนี้เดี๋ยวผมขอพักไปหาร้านอาหารทานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาหาพี่เตใหม่นะครับพี่
ครับ ได้เลยครับ
โอเคนะครับพักกันครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาเจอกันกับรายการ The Diary ครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด จัดงานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชน ด้วยการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า และสร้างโอกาสการพัฒนาสินค้าจากดีไซเนอร์ชั้นนำ เพื่อให้ชุมชนนำไปพัฒนาต่อยอดได้ค่ะ
กรมการชุมชนได้รับความมอบหมายจากรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้จัดงาน ศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมีซึ่งในงานเราก็จะพบกับบูธของหน่วยงานภาคีต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปกว่า สองพันหนึ่งร้อย บูธโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับอย่างเช่นตามโครงการจักสานโมเดลตามโครงการแฟชั่น sustainable ตามโครงการผ้าไทยใส่ผ้าให้สนุกตามในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนหนึ่งที่เราได้ร่วมกับบริษัทประชารัฐสามัคคีประเทศไทยจำกัดได้ดำเนินการส่งเสริมต่อยอดในเรื่องของการเกษตรแปรรูปท่องเที่ยวพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ และก็เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการในชุมชนนะครับสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับ
ภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนลายผ้าที่เป็นผ้าขาวม้าของจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้ผลิตภัณฑ์ของอุบลได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ เป็นชุดผ้าคลุมโต๊ะครับผมชุดลายผ้าขาวม้า สิ่งเหล่านี้เราภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของเฮาเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือ ย้อมสีธรรมชาติ ของเฮาจะเน้นงานปัก งานวิถีถิ่นล้านนา มีการละเล่นทุกๆอย่างจะถ่ายทอดลงบนผืนผ้าจากรุ่นสู่รุ่นนะเจ้า
ปีนี้เรามีโครงการร่วมกับเรือนจำจังหวัดชัยนาทนะคะ ในกลุ่มนักโทษหญิงนะคะได้ผลิตกระเป๋าผักตบชวานะคะ เป็นรูปแบบที่ทันสมัยนะคะ เพื่อสร้างให้กลุ่มนักโทษเนี่ยได้ใช้เวลาให้มีประโยชน์ แล้วก็มีรายได้ทำให้เกิดความยั่งยืนในการดำรงชีวิตค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าทั้งขนมและเครื่องดื่มนะครับอร่อยมากๆและที่สำคัญคือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยช่วงหน้าไปหาอะไรอร่อยๆลงท้องกันต่อดีกว่าจะเป็นที่ไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันบ้างดีกว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมอยู่ที่ร้านอาหารที่ขอเรียกว่า High End ที่สุดของกาญจนบุรีเลยนะครับผมอยู่ที่ Keeree Tara Riverside นะครับอยู่กับเชฟรุ่งนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมพูดถูกไหมเชฟรุ่งว่าร้านนี้นี่คือ High End ที่สุดของกาญจนบุรีเลย
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับร้าน Keeree Tara Riverside เราอ่าบรรยากาศริมน้ำแล้วก็ high-end ที่สุดเลยครับ
เนาะ ครับ เนาะเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าบรรยากาศของที่นี่เป็นยังไงเรานั่งอยู่ตรงนี้ติดแม่น้ำแควเนาะเชฟรุ่งเนาะ
ใช่ครับผม
และที่สำคัญร้านใหญ่มากซึ่งร้านนี้นะครับนอกจากขายอาหารแล้วผมได้เดินดูเนี่ยเห็นว่าจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ขนมเค้กก็มีให้ทานเหมือนกัน
ใช่ครับ
ในนี้หลายคนอยากจะทราบแล้วแหละว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับเชฟรุ่ง
ร้านนี้เปิดได้ประมาณสองปีแล้วครับตอน
อ๋อไม่นาน
ไม่นานครับไม่นานร้านนี้เป็นการต่อยอดมาจาก Keeree Tara Retreat
อืม
อ่าซึ่งเป็นอาหารไทยเดิมจากทางนู้นแต่ที่นี่เราจะเป็นอาหารไทย modern
ครับผมซึ่งอาหารไทยโมเดิร์นนะครับก็อยู่ตรงหน้าของเราแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้เชฟลุงนะครับแนะนำเมนู recommendation ของที่นี่กันเลยละกัน
ได้
เริ่มจากเมนูไหนดีครับเชฟ
อ่าเริ่มจากอ่าเป็น appetizer ก่อนเลยนะกันนะครับ
ได้ครับ
อันนี้จะเป็นออเดิร์ฟนะครับอ่าเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเมนูหนึ่งซึ่งลักษณะเด่นก็คือจะมีอ่าอาหารทานเล่นหลายๆอย่างนะครับเพื่อเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับมีทั้ง
ครับ ครับ
ถุงทองนะครับมีกุ้งชุบแป้งทอดมีกระทงทองแล้วก็ปอเปี๊ยะนะครับทานเล่นได้สบายๆนะครับ
อ่า ครับ ครับผมสี่ อาหารทานเล่นในนี้เลยอันนี้ก็มีอาจาดใช่ไหมครับอันนั้น
ใช่ครับผม ใช่ครับมีน้ำจิ้มอาจาดให้ครับแล้วก็มีน้ำจิ้มบ๊วยให้ด้วยนะครับ
อาสองอันเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือแค่เมนูเรียกน้ำย่อย
ใช่ครับเป็น starter
จานยังใหญ่ขนาดนี้ต่อกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันกุ้งครับเชฟ
<laughs> ใช่ครับอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆนะครับอบชีสนะครับ
ตัวที่อยู่ตรงหัวกุ้งอันนี้เป็นไข่อะไรครับเชฟ
อ่าเป็นไข่กุ้งครับผม
อ๋อเป็นไข่กุ้งเลย
ใช่ครับผมไข่กุ้งนะครับเสิร์ฟมาพร้อมไข่กุ้งเลยนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็มีเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดนะครับ
ครับผม
เป็นสลัดผลไม้แล้วก็มีผักแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีน้ำสลัดที่ทำเองครับอร่อยมาก
แล้วก็เป็นเมลอนด้วย
ใช่ครับผม
รวมกับผลมงผลไม้สลัดอีกจานนี้ทานคนเดียว อิ่มแน่นอน
อิ่มแน่นอนครับ <chuckles>
ครับผมอันนี้หนึ่งเมนูแล้วนะครับอ่ะเมนูถัดไปเลยดีกว่าครับเชฟครับ
ครับผมเมนูถัดไปอยากแนะนำนะครับเป็นยำเงาะทองผาภูมินะครับกุ้งสดจุดเด่นนะครับจะเป็นเงาะของทองผาภูมิลักษณะเด่นของเงาะทองผาภูมิคือจะมีลักษณะเนื้อที่แห้งนะครับและกรอบนะครับจะแตกต่างจากเงาะที่อื่นนะครับ
อืม อาๆครับ
เลยกลายเอามาทำกับน้ำยำแล้วก็ ใส่กุ้งแล้วจะมีความชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็กินแล้วก็จะสดชื่นมาก
ครับผม ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเพราะว่าแต่ละจานแต่ละเมนูเนี่ยเชฟเนี่ยเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งจานด้วยอย่างเมนูนี้นะครับเห็นว่ามีการใส่ดอกไม้ลงไปด้วยครับเชฟ
ใช่ครับดอกไม้ที่ใส่ลงไปเป็นดอกไม้ที่ทานได้ทุกชนิดเลยนะครับมีทั้งดอกผีเสื้อดอกเข็มแล้วก็ดอกไม้หลายๆชนิดเลยนะครับที่นำมาตกแต่งในจานนี้นะครับ
ต่อกันเลยดีกว่าครับเชฟครับ
ต่อนะครับอ่านี่ก็เป็นเป็นซุปนะครับอ่าเป็นหนักขึ้นมานิดนึงนะครับจะเป็นต้มส้มปลายี่สกนะครับอ่าตอนนี้จุดเด่นก็คือใช้ปลายี่สกซึ่งเป็นปลาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเนื้อลักษณะเด่นของปลายี่สกก็คือมีความนุ่มนะครับความฉ่ำของเนื้อนะครับ
อืม ครับ อือฮึ
รสชาติดีครับเนื้อตัวนี้ครับเราอยากให้ลองทานดูปลายี่สกจะเป็นปลาเนื้อนะครับเนื้อจะค่อนข้างนุ่มกว่า
ครับ เป็นปลาเนื้อครับ
รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเผ็ดนะครับรสชาตินี้ทานเป็นเป็นซุปชื่นใจดีนะครับตัวนี้
ครับผมอะเอาดูฝรั่งฝรั่งก่อนแล้วกัน
อ่าได้ครับผม
นี่ครับ
นี่ฮะ
สปาเกตตีครับเชฟ
อ่าตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้เห็ดโคนพริกแห้งนะครับจุดเด่นตัวนี้เราใช้เห็ดโคนนะครับเห็ดโคนที่เมืองกาญจะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนนี้เท่านั้นนะครับแต่
แปลว่าหนึ่งปีทานได้แค่ช่วงหน้าฝนอย่างเดียว
ใช่หนึ่งครั้งครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วผัดกับพริกแห้งให้มีความจัดจ้านเป็นสไตล์ไทยนะครับแต่มี
อะครับ อืม
มอสซาเรลล่าชีสแล้วก็เห็ดโคนเพื่อเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมของมันขึ้นมาอีกนะครับ
ครับโอ้โฮเมนูสุดท้ายบ้างดีกว่าเชฟอันนี้ผมบอกเลยว่า
อ่าครับ
หน้าตาคือเดาไม่ออกเลยว่าจะออกมาแนวรสชาติอะไรแล้วก็เหมือนมีมังคุดด้วย
<chuckles> ใช่ครับผมอันนี้เป็นแกงเผ็ดมังคุดกับอกเป็ดรมควันนะครับมังคุดตัวนี้ก็จะเป็นมังคุดจากทองผาภูมิเช่นเดียวกันแล้วตัวนี้จะมาทานกับอกเป็ดรมควันกับหน้าเป็นแกงเผ็ดนะครับแต่รสชาติจะนุ่มนวลไม่จัดจ้านมาก
ครับ ไม่จัดจ้านมากโอเค
ใช่ครับ
ด้วยความที่ว่ามีการใส่มังคุดลงไปนี่คือมันก็จะเพิ่มความเปรี้ยวความหวานเข้าไป
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับทานแล้วจะไม่เลี่ยนนะตัดกับแกงอร่อย
ครับ อืมแต่นี้ผมอยากรู้ครับเชฟที่ผมเห็นเนี่ยเหมือนจะเป็นการใช้มังคุดไซซ์เล็กจำเป็นต้องไซซ์เล็กอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับอ่าถ้าไซส์ใหญ่จะเม็ดมันจะใหญ่เกินไปแล้วเวลาทานจะ ได้ความได้สัมผัสที่ไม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 ่โอเคไม่ดีเท่าไหร่นะครับลูกเล็กๆอ่าไม่ต้องใหญ่มากจะทานได้ทั้งเม็ดเลยจะไม่เม็ดค่อนข้างน้อย
อืม ครับผมโอ้โฮเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับอยากลองทานอาหารไทยโมเดิร์นต้องมาที่นี่เลย Keeree Tara Riverside มีวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
อ่าโอเคอ่าจุดหลักสำคัญเลยนะครับอ่าร้าน Keeree Tara Riverside จะอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับห่างจากสะพานประมาณสามร้อยเมตรนะครับถ้าต้องการจองโต๊ะก็สามารถจองทางเพจ Facebook ได้นะครับเรามีเพจ Facebook Keeree Tara Riverside นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสามารถโทรมาจองโต๊ะได้ครับ
ครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอาหารไทยโมเดิร์นที่หน้าตาน่ารับประทานและที่สำคัญคือรสชาติต้องดีแน่นอน
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ Keeree Tara Riverside นะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเชฟลุงมากๆที่เปิดร้านนะครับแล้วก็ต้อนรับเราด้วยอาหารที่เจ๋งๆแบบนี้ขอบคุณมากเลยครับเชฟ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักทานอาหารสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามีที่พักรอคุณผู้ชมอยู่ใครที่อยากได้ที่พักแบบสงบสงบเงียบๆรอเจอกันช่วงหน้าเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับอาหารของที่นี่นะครับโอ้โหอร่อยทุกอย่างตอนนี้นะครับบอมทานจนอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักกันบ้างห้องพักจะเป็นแบบไหนบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่เตชินเหมือนเดิมเลยครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับพี่เตชินนะครับจะพาเรามาดูที่พักกันก่อนอื่นต้องถามพี่เตชินก่อนนะครับว่า
ครับ
Owl Poshtel กาญจนบุรี
ครับ
ชื่อนี้มาได้ยังไงครับพี่
ชื่อนะครับโดยอ่าโรงแรมเราครับจะเป็นโรงแรมที่อยู่ในเส้นของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีร้านอาหารกลางคืนมีอะไรเยอะแยะมากมายครับเราก็ตั้งชื่อเป็น เล่นกับนกฮูกอะครับ ก็จะเป็นโรงแรมใช่ค่รับ
อ่าอ๋อนกฮูกนี ครับ
โรงแรมมันก็จะเป็น Owl นะครับที่แปลว่านกฮูก ส่วนคำว่า Poshtel มาจากอ่าคำว่า Posh กับ Hotel รวมกันนะครับ
ตัวของคาเฟ่นี่ก็คืออยู่ติดกับตัวที่พักเลย
ใช่ครับติดๆกันเลย
ครับผมไปงั้นเดี๋ยวเราให้พี่เตชินนะครับพาเราเดินดูห้องพักหน่อยดีกว่า
นะครับ
วันนี้มีห้องพักกี่ห้องครับ
อ่าวันนี้เราจะมีสาม room type นะครับ ก็จะมีเป็นห้อง standard เป็นห้อง deluxe ก็เป็นห้อง quadruple นะครับที่สามารถเข้าพักได้สี่ท่านนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ทั้งหมดเราจะมีเป็น สิบเจ็ด ห้องพักนะครับครับ
อืมโอเคก็
รองรับได้สูงสุด ห้าสิบ ท่านครับ
ครับผมก็โรงแรมน่ารักน่ารักนะครับไปเดี๋ยวให้พี่เตพาเราไปเลย
ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับผมไปตามมาเลยครับเข้ามาแล้วนะครับห้องที่หนึ่งนะครับห้อง Type Standard
ครับอย่างห้อง standard นะครับเราก็จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวนะครับแล้วก็มีขนาดเตียงเป็นขนาด king size นะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับโรงแรมเราจะตกแต่งเป็นสไตล์ Industrial Loft นะครับ
อ่า
ก็จะเน้นที่เพดานสูงครับ
ครับ
วัสดุสามอย่างที่เราเน้นก็คือจะเป็นปูนครับ
ครับมีปูน
แล้วก็เป็น เหล็กแล้วก็ไม้ครับอย่างโรงแรมเราเนี่ยจะโชว์โครงสร้างหมดเลยอย่างข้างบนครับก็จะเห็นเป็นเหล็ก
อ๋อ
beam นะครับ
อ่า
ครับหัวเตียงก็จะเป็นไม้สนนะครับห้องก็เป็นขนาดขนาดย่อมเยาครับก็ทุกอย่างเราก็ตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะครับก็จะไม่มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรให้บังตา
อ๋อ ครับผมเออก็ด
ครับแล้วก็จะมีกระจกีขนาดใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ
ครับผม
แล้วก็ห้องน้ำเราก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เช่นเดียวกันครับ
ครับ
อย่างทุกอย่างที่เราไม่อยากให้เห็นก็จะซ่อนอยู่ในห้องน้ำหมดเลย
อ่ะข้างในห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่พี่เตบอกนะครับอะไรที่อ่ามันจะดูรกข้างนอกพี่เตก็คือเอาเข้ามาไว้ตรงนี้เลย
ใช่ครับอย่างตู้เย็นก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ
ตู้เย็น ตู้เย็นในห้องน้ำนี่ไม่อันตรายเหรอพี่เต
<chuckles> ครับไม่ครับเราแยกแยกเป็นโซนมาเรียบร้อยครับโซนเปียกโซนแห้งเราจะแยกกันอยู่ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็พวกกาน้ำร้อนอะไรพวกเราก็เอาไว้ในห้องน้ำหมดเลยครับ
ครับผมเตียง king size ทีวีนี่ก็คืออยู่ตรงเตียงเลย
ใช่ครับ
นอนดูสบายๆ
ครับ
อันนี้คือห้อง standard เดี๋ยวให้พี่เตพาเราไปดูห้องถัดไปกันเลย
ได้ครับ
ครับผมไป
ครับ
มาที่ห้องถัดไปกันบ้างนะครับห้องนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่เต
ห้องนี้เป็นห้อง quadruple นะครับก็จะหมายถึงอ่าเข้าพักได้สี่ท่านนะครับห้องเราก็จะมีจุดเด่นคือเป็น
อืม
bunk bed นะครับจะมีสองชุดก็
ครับ
สามารถจะมาเป็นครอบครัวหรือจะมาเป็นเพื่อนก็ได้ครับบางทีแขกต่างชาตินะครับเขามาเป็นพ่อแม่สองลูกลูกสองเนี่ยครับก็จะให้ลูกๆนอนข้างบนได้เลยครับ
อ่า ครับ อ่า
เด็กๆก็จะชอบด้วยครับ
เนาะงั้นถ้าด้วยความที่ห้องมันมีสี่เตียงแบบนี้อย่างนี้วัยรุ่นเขานิยมกันมาเที่ยวห้องนี้ไหมพี่
นิยมครับก็จะเป็นอ่าเหมือนแบบบางคนเขาก็อยากอยู่ห้องเดียวกันนะครับได้พูดคุยกันก็เหมือนนัดตกลงกันตื่นพร้อมกันเลยก็ไปง่ายกว่าครับ
อืม โอ้เจ๋งเจ๋ง
แล้วก็จะมีโซนเป็นสระว่ายน้ำด้วยครับแล้วก็มีที่ให้เขานั่งนั่งเล่นข้างล่างได้ด้วยครับ
ครับผมเสร็จห้องที่สองแล้วนะครับห้องถัดไปชื่อว่าห้อง
ครับ ห้อง deluxe ครับ
Deluxe ไป
ครับ
เดี๋ยวตามพี่เตกันไปกันครับ
ได้เลยครับเชิญด้านนี้นะครับ
มาที่ห้องสุดท้ายของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือห้องที่มีชื่อว่าอะไรครับ
ห้องดีลักซ์นะครับห้องห้องนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของโรงแรมเลยครับก็จะมีเห็น
ครับ
วิวปราสาทที่เป็นอ่าไม้บล็อกเนี่ยครับที่เราตกแต่งไว้เป็นของโรงแรมครับแล้วห้องก็ตกแต่งด้วยพื้นไม้นะครับเป็นพื้นไม้สน
ครับ
ซึ่งของเราที่เราบอกอยู่แล้วเราเน้นการโชว์พื้นผิวนะครับอย่างไม้สนเนี่ยเราก็จะไม่ไม่ทรีตเมนต์อะไรมันเลยนะครับก็คือ
อืม
ใสมาแล้วก็โชว์เลยว่าลายไม้เป็นอย่างนี้จริงๆไม่ไม่ได้ทาสีไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยครับ
ครับผมครับผม
ก็จะให้อารมณ์เป็นอ่าห้องนี้จะแบบออก มีความเป็นแบบ Japanese นิดหนึ่งนะครับ
อา เจ๋งมากเลยนะครับอะด้วยจากความที่ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องพิเศษ
ครับ
มีกี่ห้องครับ
ห้องนี้เรามีแค่สี่ห้องครับ
อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับก็จัดหนักจัดเต็มมาให้ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวีเครื่องทำน้ำร้อนนี่มีครบเลย
ใช่ครับ
แนะนำเลยนะครับใครที่มี plan มาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ Owl Poshtel กาญจนบุรีนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งห้องพักที่น่ารักมาก
ครับ
แต่ละห้องก็ตกแต่งมีดีไซน์ของเขานะครับเป็นสไตล์ loft แต่ว่าคงความหรูไว้อยู่
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะเมื่อเมื่อกี้นี้นะครับพี่เตบอกว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำ
ครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับลงไปดูสระว่ายน้ำกันว่าสระว่ายน้ำของที่นี่จะชิลขนาดไหนตามลงไปข้างล่างกันเลยครับตามมาครับ
ครับครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับพี่เตบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมเล็กๆนะครับผมแต่อยากจะให้ดูนี่พี่เต
โรงแรมครับก็ห้องพักไม่เยอะครับแต่ก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นกันนะครับเพราะว่าเมืองกาญร้อนจริงครับแล้วมาจะได้ดับร้อนด้วยสระว่ายน้ำแล้วก็กลางคืนก็จะมีไฟเป็นอ่าเป็นไฟดาวอยู่ข้างล่างเลยครับไว้สร้างบรรยากาศในการ
อืม <chuckles> ครับ
มานั่งชิลนั่งอะไรตอนยามค่ำคืนด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Owl Poshtel กาญจนบุรีนะครับแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าดูรายการของเราอยู่นะครับแล้วอยากจะมาพักที่นี่พี่เต
ครับ
อยากจะดูรูปห้องพัก
ครับ
สามารถดูรายละเอียดได้ทางไหนบ้างครับ
ครับอันนี้ก็จะดูได้ทางเป็นอ่า Facebook และ Instagram นะครับชื่อก็เป็น Owl Poshtel กาญจนบุรีนะครับก็เข้ามาดูได้เลยครับหรือว่าจะติดต่อที่เบอร์ก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับ ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับที่พักน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับในกาญจนบุรีอย่าลืมติดต่อเข้ามาหาพี่เตกันนะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เตมากๆที่เปิดทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่พักต้อนรับรายการของเรา
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้